ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ 29 แล้วนะคะ มาลองดูกันว่าวันนี้เขามีอะไรที่ออกมาบอกว่าระวังหน่อยอย่าทำ <laughs> ระวังหน่อยอย่าทำคืออะไร ลองเล่นดูนะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อย่าส่งประกาย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งหรือเปล่านะคะ อย่าพึ่ง being light be light to others เอาจริงๆตอนแรกอะแอบรู้สึกได้ถึงความที่แบบเฮ้ยโอเคเป็นเถอะเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนเป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นนะคะ ดูแสงตัวเองก่อนนั่นจ้าอารมณ์นี้นะคะ วันนี้มาแบบสั้นๆดีไหมนะคะ 29 จูนเขาบอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาตัวเองก่อนนะคะ เอาตัวเองก่อนหมายถึงว่าshining light in you ก่อนนะคะ เรามองว่าฉายแสงสว่างภายในตัวเองให้ได้ทำตัวเองให้เป็นแสงสว่างแล้วเดี๋ยวมันจะฉายออกมาเองนั่นเองนะคะ Be light เบอร์ที่ 4 เนาะ Be light to others คำถามคืออะไร นั่น คำถามก็คือว่า เตือน คำเตือนเนาะ อย่าเพิ่งทำอะไร ใช่ไหมเนี่ยคำถาม <laughs> อันนี้นะคะ ก็บอกว่า อยากให้ฉายแสงในตัวเองก่อนเนาะ You have a powerful message to share. Shine your light on the world so that others can learn from you. เอาจริงๆแล้วอ่ะ เราแอบชอบไพ่ชุดนี้นะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะอ่านจากข้อความตรงเนี้ย แล้วมันสามารถที่จะทำให้คุณอ่ะเก็ตได้เข้าใจได้เลยนะ ว่าภาพอ่ะ เอ้ย ว่าไพ่อ่ะ ว่าการ์ดอ่ะ เขาต้องการสื่ออะไรมาบอกอะไรคุณนะคะ แองเจิลเขาอยากจะบอกอะไรคุณนั่นเองนะ ทีนี้ในส่วนของตัวภาพเองก็สามารถที่จะฉาย ส่งผ่านส่งข้อความได้ค่อนข้างชัดเจนมากๆเลย แอบรู้สึกแบบนั้นไหม เรารู้สึกแบบนั้นนะคะ ก็เลยบอกว่าไพ่ใบนี้เขาออกมาบอกว่าคือจริงๆตัวความหมายของไพ่อะจะเป็นเรื่องราวของการที่บอกว่าให้คุณฉายแสงส่งต่อให้กับคนอื่น เป็นแสงสว่างให้กับผู้คนอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าในมุมนึงอ่ะพอมันดันมาเป็นคำเตือนอ่ะ <laughs> เราก็แอบรู้สึกว่าเฮ้ยหรือจริงๆเขาอาจจะบอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง คุณสร้างแสงภายในตัวคุณก่อนนะคะ คุณเป็นสิ่งที่เป็นตัวคุณให้ได้ดีที่สุดก่อนนะคะ ไม่ขอโทษ ไม่ได้ดีที่สุดแต่หมายถึงว่าในเรื่องราวของการที่เป็นแสงสว่าง ก่อนนะ ทำให้คุณตื่นรู้ให้ได้ก่อนนะคะ คุณตื่นในเรื่องไหน คุณส่ง ผ่านเรื่องนั้น ให้กับผู้คน อ่ะ มันอาจจะเป็นมุมนี้นะคะ ในสิ่งที่เราสัมผัสได้นะคะ ขอดูใบที่ 4 นะ เขาอยากจะมาบอกอะไรนะ Being ไม่ใช่ <laughs> being มาจากไหน Be a light to others นะคะ The world needs people who are kind อ่ะถ้าดูตามความหมายอ่ะ เราว่ามันจะเป็นมุมของที่บอกเมื่อกี้แหละว่า โลกเขาต้องการคนที่แบบใจดี จิตใจดี ใจดีกับโลก เป็นผู้ให้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ spiritual tune in นะคะ people like you เนี่ย <laughs> เออ people แบบ like แบบคุณนั่นแหละ เป็นไง เพราะฉะนั้นอ่ะ พอมันมาเป็นคำเตือนเราก็แอบรู้สึกว่า เออ คุณเป็นสิ่งเหล่านี้ให้ได้ก่อนนะ ในเรื่องราวของการเป็นผู้ให้ ในเรื่องราวของการฝึกทางด้านของจิตนะ แล้วก็การกลับเข้ามาสู่ภายในตัวเอง ดูที่ตัวเองก่อนนะคะ You have grace and wisdom necessary นะคะ ในเรื่องราวของภูมิปัญญาต่างๆ ที่คุณจะ สามารถที่จะตื่นขึ้นมาได้ แล้วก็ คุณค่อยเอาสิ่งเหล่านั้นส่งต่อไปช่วยคนอื่นๆนะคะ คนต้องการการ heal เยอะนะ ยุคนี้นะคะ Heal เนี่ย เรามองว่ามันคุณเองคุณจะต้องสามารถที่จะ heal ตัวคุณเองได้ หรือแม้กระทั่ง recover ตัวเองกลับมาได้ระดับหนึ่ง หรือเร็วระดับหนึ่ง หรือว่า ไม่ใช่การที่คุณก็ป่วย แล้วคุณก็ไปสอนคนอื่น คุณก็จะทำให้คนอื่นป่วยตาม อารมณ์ประมาณนี้ อารมณ์ประมาณนี้ เอ๊ะ เหมือนด่าตัวเองหรือเปล่า <laughs> คือไพ่อะพอมันขึ้นคำเตือนอะเราก็แอบรู้สึกว่ามันก็อาจจะเป็นในมุมที่ว่าเขาอยากจะให้เราเติมเต็มตัวเราให้ได้มากก่อนเนาะ อย่างเรื่องของการ heal ในเรื่องบางจุด ที่เรา สมมติเราจะไป สอนคนอื่นเขาในเรื่องความรัก ตัวคุณจะต้องเติมเต็มเรื่องความรักของคุณให้ได้ซะก่อน สมมุติว่าคุณ ยังคงเรียกร้อง อยากให้มีคนมารักคุณน่ะ แต่คุณจะไปบอกให้คนอื่นเขาเฮ้ยรักตัวเองก่อน อยู่ต้องเติมเต็มความเป็นตัวเองให้ได้ก่อน อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบ ฮัลโหลคุณยังทำไม่ได้เลย อะไรอย่างเงี้ย เออมันก็อาจจะต้องกลับมาทบทวนตรงนี้นิดนึงอะไรอย่างนี้ นี่ อันนี้คือ message ที่สามารถ นึกได้สัมผัสได้ตอนนี้นะคะ จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ อ๋อแต่ว่าเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องความรักนะ <laughs> แหมเดี๋ยวต้องออกตัวไว้ก่อนนะคะ ว่า ไม่ได้ คือเรารู้สึกว่าคนเราสามารถที่จะเติมเต็มตัวเองได้โดยไม่ต้องหวังพึ่งคนอื่น ไม่ต้องหวังพึ่งความรักจากคนอื่นแน่เพราะฉะนั้น ทำแบบนั้นก่อนนะจ๊ะ ไม่ต้องไปวิ่งหาใคร แม้เราจะยังไม่มีใคร เราก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งหา เพราะคนดีๆ เขาจะวิ่งเข้าหาคนที่ เหมือนกันอะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร คนที่สมบูรณ์ ก็จะวิ่งเข้าหา มันจะถูกดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ แต่ถ้าคุณ ขาด คุณอยากได้ มันคือความขาดเนาะ คุณอยากได้ คุณก็จะเรียกคนที่อยากได้ ก็คือคนที่ขาดเหมือนคุณ ขาดอะ คนขาดสองคนมาเจอกันท้ายสุด เขาก็จะเรียกร้องอยากได้จากคุณ คุณก็จะเรียกร้องอยากได้จากเขาท้ายสุด มันก็จะทะเลาะกันอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปทำอะไรแบบนี้นะ แม่ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งบอกว่าอย่า <laughs> be the light to others อะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเรามองว่าในเรื่องนี้เราค่อนข้างสามารถที่จะสอนได้ระดับหนึ่งนะ เรื่องนี้เพราะว่า เราผ่านมาเยอะ <laughs> เราผ่านมาเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเรา recover ตัวเอง หรือว่าฟื้นฟูตัวเองกลับมาได้ในมุมของเรื่องราวของความรักคนรักนะคะ ได้ค่อนข้างเยอะมากแล้วนะคะ แล้วก็ เราสามารถที่จะบอกคนอื่นได้ในเรื่องของการเติมเต็มตัวเองทำตัวเองให้เป็นวงกลมก่อนเนาะอย่าไปหาส่วนเติมเต็มให้กับชีวิตนะจ๊ะนะจ๊ะ อันนี้เป็นความปรารถนาดีที่อยากจะส่งผ่านไปให้นะคะ อดไม่ได้อีกแล้วนะคะมา นี่ตึ๊ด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  While your presence itself is a gift to the world, many of us in the angelic see you as the spiritual teacher. We think it's time to share. อ่ะโอเค ใช่เลย คือไพ่ความหมายของไพ่ใบนี้ก็คืออย่างที่บอกไปก็คือว่ามันเหมือนกับว่าคุณน่ะ เมื่อคุณพัฒนาตัวเองจนเป็นที่พร้อมแล้วนะคะ คุณจะสามารถฉายแสงสิ่งเหล่านี้คือช่วยฮิวผู้คนช่วยดูแลผู้คนหรือว่าเป็นผู้ให้ที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่นได้นั่นเองนะคะ คนที่เข้ามาดูเนี่ยแสดงว่าจะต้องเป็นแนว healer หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เขาบอกว่า ทำตัวเองเนี่ย พอตัวเองเป็นผู้ให้ตัวเองมีจิตใจที่แบบแบ่งปันแล้วนะคะ มีความเป็น compassionate แล้ว มันจะฉายแสงออกไปเอง คุณเชื่อไหมว่า บางครั้งอ่ะคุณแทบจะไม่ต้องบอกอะไรเลยอ่ะมันจะมีคน วิ่งเข้ามาหาคุณ มันจะมีคนที่เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานที่คุณเปล่งออกไปปล่อยออกไปนะคะ พลังงานแม้ว่าจะบวกหรือจะลบ มันสามารถที่จะส่งผ่านออกไปได้ เคยเจอไหมว่าบางคนน่ะ เดินไปตรงไหนหมา <laughs> ขอโทษ น้องหมา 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 น้องแมว สัตว์ต่างๆ หลบหมดเลย อันนี้เขาส่งพลังงานอะไรบางอย่างออกไปนะคะ ที่สัตว์ก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้ แต่ในขณะที่คนบางคนน่ะ ไม่ว่าจะไปอยู่ตรงไหนเคยเห็นแบบ เขาชื่ออะไรนะสโนไวท์ใช่ไหม <laughs> สโนไวท์ สโนไวท์อยู่ในป่า สัตว์ป่าวิ่งเข้าหาแบบอยู่รายล้อม <laughs> อันนี้ก็สมมติเฉยๆอ่ะหรือกับคนบางคนนะคะ ไม่ว่าจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ย คนน่ะรู้สึกว่าคุณหรือแม้แต่คุณเองอ่ะ คุณอยากจะไปอยู่ใกล้คนคนหนึ่งที่เขามีความแบบเมตตา มีความอบอุ่น คุณจะสัมผัสได้ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ มันคือการปล่อยพลังงานที่แบบอบอุ่นออกไป พลังงานของแสงสว่าง แรงบันดาลใจ หรือว่าการฮีลอะไรต่างๆ ที่มันอบอุ่น มันปล่อยออกไปได้ แต่คุณจะเป็นแบบนั้นได้ก็ต่อเมื่อข้างในคุณอะมันถูกเติมเต็มแล้วนะคะ มันจะฉายออกมาข้างนอก ให้กับคนรอบข้างได้สัมผัสได้นั่นเองนะคะ ลองดูค่ะ ลองฝึกให้ตัวเองเป็นคนที่เป็น healer จากภายในนะคะ มีความสมบูรณ์จากภายใน แล้วก็เปล่งสิ่งเหล่านี้ออกไปสู่รอบนอก สู่ภายนอกนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับ 29 เนี่ยเอาไว้สั้นๆ <laughs> สั้นไหม10 นาที <laughs> โอเคนะคะ ก็เอาไว้ประมาณนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ